เรียกลูก ก่อน
มังกรมังกร กร
ก่อน เริ่มแล้ว เริ่มอยู่ไม่ได้แล้วมิเกล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปกรณ์มิเกลสตอรี่ค่ะ นั่งเบียดกันนะคะ โอ้ แดดแดด เอาน้องนี่เอา ครับเนี่ยเอาน้องนั่งอยู่ข้าง
เนาะ
โอ้นอนเล่นกับย่าบอโอ้โห มีหยอกล้อกับย่าด้วย ย่าหน่อย มองตาย่าหน่อยบอ นี่แล้วก็มาเล่นต่อ ย่าหน่อย ย่าหน่อยโอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย
อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยหรือยัง
เออเหนื่อยแล้วก็ลุก
สวัสดีค่ะ เอฟ ซ
อ่าสวัสดีค่ะหน่อยสิ
ี สวัสดีค่ะ สวยๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มิเกลมาหาย่า
มิเกล
จ๋า จ้า
วันนี้ไม่ได้เจอหน้าย่าทั้งวันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มหน่อยสิจ้า
ยิ้มหน่อยค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
หนูมิเกล มิเกลค่ะ โอ้ดูท่าทางจะอารมณ์ดีนะวันนี้
อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีดิ้นเก่งเลย
เอ้ยทาทาครีม ออร่าขนาดเลย
อ่าอ่า สวัสดีค่ะ
เนาะ
สวัสดีค่ะย่า
เห็นไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะยกมือสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะหน่อย อี อียิ้ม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 
สวัสดีค่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม เอออยู่กับคุณปู่เด้อ
คุณย่าไม่ไปหามิเกลเลยวันนี้เนาะ
มานอนกับคุณปู่เนาะ
วันนี้จะมานอนกับปู่อ่ะ
วันนี้ต้องอยู่กับปู่เด้อ
ฮะ
มิเกลค่ะ
ค่ะค่ะ
มิเกลค่ะ
ค่ะเนาะ
<laughs> แน่มึงหนา เบาเฮียงไร มิเกล อ่าลุกขึ้นลุกขึ้นอย่าพาอยู่ไร <laughs> เพิ่นสิรำคาญเนาะ เห็นหน้าปู่ไหม เออ จ้องหน้าเลย เออ เห็นไหมล่ะ หยอกล้านแต่คุณปู่เชิดหน้า เอ
คุณปู
้ย
่ วันนี้ย่าทำอะไรกับข้าวพี่จะถามข้าวกับอะไรนะ
ไหมคะ เอฟ ซี วันนี้หลานหลานมิเกลจะมาอยู่กับปู่เนาะ เนาะ เนาะ วันนี้ทั้งวันไม่ได้เจอหน้ากันเลย มิเกล มิเกล
เดินหน้าได้มา
มิเกลคะ จ้า วาย วายเนาะ เนาะ
จ้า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 
เนาะโอ้ หน้าหน้าปู่กับหลานเนี่ยหน้าเท่ากันเลย เนาะ เอาเอาเอานั่งตรงๆหน่อยหลังหลังหลานจะค่อมนะ
จึ๊บ
เออเอา นั่งตรงๆเนาะ คิดถึงย่าไหม
คิดถึงจ้า
เห็นหน้าสิเฮ็ด เห็นหน้านี่สิเฮ็ด ซ้อมมึงเฮาอยู่ เพราะว่าอัน พิจารณานะ ให้ก็บ่ให้เด้ บ่คือมังกร มังกรนี่งดหงิดรถ อันนี้อารมณ์ดีนี่
อารมณ์ดีวันนี้
อารมณ์ดีถึงถ้าเป็นอารมณ์บ่ดีก็บ่บ่แสดงอาการนะ
ดิ้นเก่ง ดิ้นเก่งเนาะวันนี้หนูดิ้นเก่งนะจ๊ะ หนูจะเต้นรำแล้วบ่ อ้ายหนูจะเต้นรำแล้วนะ
แบบว่า
บ่
แบบว่าสิบ่อันสิบ่ออกอาการโหดนะนะ สินิ่งๆเนาะ จะนิ่งๆปากเพิ่นน่ะมุบมิบมุบมิบอยู่
นิ่งเลย
อยากคืออยากเว้านี่แต่ว่าเว้าบ่อันเนาะ เด็กน้อยเนาะ
จะเดินแล้วฉันจะเดินัแล้วจ้าย่า
คร บ เด็กน้อยๆรู้จักความ
ฉันจะเดินแล้วย่า
แปลกหน้าก็เบิ่งเจรณา เนาะ เนาะ เด็กอะไร
<laughs>
ตัวนิดเดียว
เบี้ยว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 
รู้ความ เนาะ เด็กอะไร ตัวเมื่อวานนี้ รู้ความหมด
<laughs>
ว่าตาพิบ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 
ตีนเป็นดินติ๊ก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 
พิจารณานะ
พิจารณาว่าย่าย่าย่า
บ่บ่เสียนิสัยเลยนิสัยดี ไม่เสียนิสัยกับปู่กับย่า เนาะ
ฮะ ฮะ
ไม่ร้องไม่ให้แต่เป็นเงียบเงียบฟัง
คุณย่า
ฟังย่าพูดบ่
ฟัง
ย่าพูดอะไรเนาะที่ว่าในปากเพิ่น <laughs> ปูมิปูมิปูมิอยู่เนาะ เออย่าพูดอะไร เบิ่งกิริยาเฮานะ
ย่าพูดถึงมิเกลอะไรนะจ๊ะย่า
เออย่า ย่าพูดอะไรเนาะที่ว่าเนาะ
ดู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 
เด็กหน่อยสามสี่เดือนก็
ชิบ
เป็นตาสลาด
ชิบ
ค่ะ จ้า มิเกล
<laughs>
อามิเกล
มิเกล
อามิเกล อามิเกล
มิเกลยิ้มไหม
เนาะ นั่งตรงๆหน่อยปูหลังหนูจะหัก เนาะ
ชิบ
คืนนี้นอนกับย่านะ
จ้ะ
เนาะ
นี่นะ
คืนนี้นอนกับย่าเนาะ อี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  เงียบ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 ห้ามพูดห้ามพูดเงียบเงียบเงียบเดี๋ยวนี้ เงียบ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  เงียบนะคะ เงียบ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  กำลังที่ให้เลยเขา เงียบ เงียบ เงียบนะคะ อย่าส่งเสียงดัง <laughs> ปากไม่พูดไม่เปลี่ยน เหมือนกับรู้เรื่องเนาะสังเกตทั้งการ เงียบเงียบจ้า อย่าส่งเสียงดังนะ ย่าไม่ให้อยู่ด้วยนะ เออนั่งตรงๆหน่อยปู่ เอาหนูนั่งตรงๆหน่อย จ้าเออคนเก่งเนาะเอาเงียบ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  เงียบนะเงียบนะ อ่ะจับจับเป็นไหม
อ่ะจับจับมือยาก
จับจับมือย่าหน่อยเลย
เดี๋ยว
เออเก่ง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  เก่งมาก เอานั่งตรงๆหน่อยปู่เอาเอานั่งตรงๆหน่อยเอานั่งตรงๆหน่อย
จับสองข้างเลย
นั่งหน่อยค่ะ เออ
อ่ะเอามือไปสองข้างเลย
อย่าอย่าเอานมมาสิ นั่งตรงๆนะ นะ
จิ๊บจิ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออคืนนี้นะนอนกับย่านะ นอนกับย่านะอามิเกลอามิเกล อามิเกล โอ้
จิ๊บจิ๊บ
คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ อามิเกลจะมานอนกับย่า
บายบาย
เนอะ พูดอะไรก็เชื่อฟัง
บาย บายบาย
ไม่งองแง เนาะ อุ้ย อย่าจับมือสันอย่าจับมือสัน
<laughs>
อย่าจับขึ้นมือสันต้องประคองแขน
และ
ปูก็ได้เออมันประคองแบบนั้น นะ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 เอ้ย เนาะ นะคะ เอาบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยจ้าเอาจุกมือบ๊ายบาย
บายบา ย
บ๊ายบาย <laughs>
สวัสดีย่านกหน่อยนะ
อ่ะ
เอ้าสวัสดีย่านกเดี๋ยวจะไปหาย่านกไม่อีกไม่นานไปหาย่านก สวัสดีค่ะ
นี่ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะน้องมิเกล จะมานอนบ้านย่าไปเนาะ